สวัสดีค่ะ ร้านโดนใจชัยพาณิชย์นะคะ เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สาขาที่ดูแลคือบิ๊กซีด่านขุนทดค่ะ สำหรับ การตัดสินใจร่วมแบรนด์โดนใจก็คือ มีการศึกษามาหลายแบรนด์ แต่รู้สึกว่าโดนใจนะคะ ตอบโจทย์สำหรับตัวเองมากที่สุด คือเราสามารถที่จะกำหนดราคาขายเองได้ สั่งของเองได้ฟรีสไตล์นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปันผลเข้าตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการบังคับที่จะซื้อของ ซื้อสินค้าชิ้นสองชิ้นได้ราคาส่ง ไม่จำเป็นต้องซื้อยกลัง คือทางบิ๊กซีจะยกคิดให้เป็นราคาส่งเลยนะคะ ของเสียของแตกเคลมได้นะคะ ไข่เสียไข่หมดอายุเคลมได้ แล้วก็การบริการหลังการขายของทางบิ๊กซีก็คือจะมีน้องๆขนส่งสินค้ามาให้ คือขนส่งตามเวลาตรงเวลาตามที่เราสั่ง สั่งปุ๊บได้ทันทีนะคะ ถือถ้าเราเร่งมากๆก็คือสั่ง สามารถแจ้งกับน้องได้เลย น้องสามารถมาให้ทันทีนะคะ มีการจัดเรียงสินค้าโดยทางบิ๊กซีจะส่งพนักงาน มาจัดเรียงสินค้าทำความสะอาดร้านให้ทุกสัปดาห์ หรือถ้าเราจะมีการรีโนเวทชั้นเปลี่ยน ชั้นหรือว่าเพิ่มสินค้าเนี่ย โทรแจ้งทางบิ๊กซีให้จัดส่งน้องๆมาช่วยเรียงของได้นะคะ สำหรับประโยชน์ที่เราได้จากการทำแบรนด์โดนใจคือ ร้านค้ามีความทันสมัย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ลูกค้าเชื่อถือ นะคะ รู้สึกว่าเข้ามาซื้อของแล้วก็ หาของได้ง่าย แล้วก็ได้คำปรึกษาทางด้านกลยุทธ์การขาย โปรโมชั่นต่างๆ คือถ้าสมมุติว่าทางบิ๊กซีนะคะทางโดนใจเนี่ยมีรายการสินค้าอะไรถูกๆ คือจะมีการแจ้งโทรมาบอกเลยว่าเออพี่มีโปรโมชั่นอันนี้นะ พี่สนใจไหม บางทีเราก็ ยุ่งขายของเราอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารมากมาย คือน้องเขาก็มีการ แจ้งข่าวสารให้ ได้รับคำเอ่อที่ปรึกษาทางด้านการขายที่ดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจร่วมแบรนด์นี้ คิดว่าตอบโจทย์กับตัวเองมากที่สุดค่ะ